แปลงนาข้าวสามสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นข้าว เหนียวดำอสิตะนะครับ อายุเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ ตอนนี้แล้วก็ตั้งแต่ ตกกล้ามาจนถึงปัจจุบันก็ สี่ เดือนเต็มนะครับ ตอนนี้ พันธุ์ที่สองครับ จะเป็นข้าวเจ้าครับใบสีขาวครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่งปักดำไปนะครับได้หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนี้นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวใบสีชมพูครับ แปลงหนึ่งครับ เอาทดลองเก็บพันธุ์นะครับ เพื่อจะทำแปลงนาแฟนซีนะครับ หลากหลายสีสันในปีหน้านะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณพื้นที่หนึ่งงานเนาะ แปลงข้าวสีชมพูครับ เนื่องจากน้ำมาช้าครับปีนี้ ก็ นอค่อนข้างที่จะกอน้อยหน่อย แต่ก็สีสัน ความสวยงามครับม่วง เข้ม จนถึงสีชมพูแล้วนะครับนี่ ตอนนี้เข้าสู่ ฤดูการ เตรียมตัวตั้งท้องเนาะครับ แล้วก็จะ ตั้งท้องแล้วก็ออกรวงอีก ไม่กี่วัน ข้าวสีชมพูเป็นการดำนาแบบเป็นแถวเนาะ ดำเป็นแถวระยะห่างประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ฝั่งนี้คือ อีกฝั่งสีเขียวคือเป็นพันธุ์ ข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับ ส่วนตรงกลางใบสีขาวเป็นข้าวเจ้าใบขาว